สวัสดีค่ะวันนี้หนูเวลาจะพามาสวนพฤกษศาสตร์ กับพี่โมค่ะ
ที่ไหนคะลูก
นี่ ที่
จังหวัด
ที่จังหวัดตรังค่ะ ไปกันเลยค่ะทางนี้ค่ะ Very Friday อันนี้ต้นมะพร้าวค่ะ ต้นมะพร้าว อ้าวทำไมหัวใจค่ะ นี่คือเถาวัลย์ค่ะ เอ้า
ระวังลูก ไป
เถาวัลย์อะไรอ่ะเนี่ย
ต้นไม้เถาวัลย์ต้นไม้ เข้าไปเห็นไหม
ผึ้งใหญ่หรือผึ้งเล็ก ไหน
เห็นไหมผึ้งเขาอยู่ในโพรงนั่นเห็นไหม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  เห็นไหม เห็นไหม
อาบ้า
ผึ้งเล็กผึ้งเล็กอันนี้ผึ้งเล็ก
อ๋อ ที่ในสะพานอ่ะ
กำลังไปอยู่นี่ไงลูก
อันอันนี้เหรอสะพาน
นี่ไม่ใช่
อันไหนสะพาน
เออเนี่ยเราป้าป้าพาไปอยู่
ระบบลากปลาพุ
อะไรระบบไล่บ้ายผู้อะไรไม่รู้
ป๊าป๊า ไปไม้ฟาดไปไม้มัน จับหน้าเป็นทาง
ยังไม่ครบสามกิโลเลยลูกกิโลนึงได้หรือยังวะป๊า
ป๊าป๊า
ไม่รู้เหมือนกัน
ป๊าป๊าเมื่อไหร่จะถึง บอกเลย
เร็วหยุดไม่ได้เลยยู
ทำไม ไอ้อีบอกเหลืองหน่อยแล้ว
อย่าหยุด
ไอ้อีบอกเหลืองอีบอกเหลืองหน่อยแล้วนะขอบคุณเหลืองหน่อย อีขอบคุณให้เหลืองอีขอบคุณเหลืองหน่อยเพราะว่าเหลืองหน่อยป้องกันอีจากเหนื่อยและจาก โอ้ยเฮ้ยเขาบ้านทำไมทำไมมันทำไมไม่ ทำไมมันเป็นอะไรเยอะจังอ่ะ ไหนพูดกินแมลงอ่ะ ป้าไหนพูดกินแมลงอ่ะ ฮะ เพราะอะไรอ่ะพูดกินแมลงมันอยู่ไหนจ๊ะ มันอยู่ใต้สะพานนั้นเมื่อกี้เหรอ สะพานแล้วสะพานธรรมดา เล็กหรือธรรมดาป๊าป๊า
เดี๋ยวลื่น
ทำไมอ่ะ อันนี้เหรอสะพานอ่ะ
ใช่นี่แหละไปเดิน
อันนี้ของแท้เลยเหรอให้จริงด้วย อันนี้เหรอ
อีอีมันโยกอีหมามากลัว อีเดินดีๆอย่าวิ่ง
ไอ้ก็กลัวเหมือนกันแต่อี brave I brave we're gonna be don't be scared I'm brave เดี๋ยวจะมีสะพานอีกใช่ไหม คือสะพานที่สูงที่สุดตรงนี้ค่ะดูสิคะมันสูงเยอะเลย แต่ฉันจะเป็นอันนี้ อ้าวป้าบ้าทำไมมันไม่สั่นอ่ะ ตรงนี้แหละมันจะสั่น
เดินดีๆเดิน
สะดุ้ง เส้นสุดสะพานตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไปทางนี้ค่ะ มาม่าเดินไปก่อนแล้ว แตกตุกแตกตุกแตกแตกแตก กินมาเลย
เนี่ย อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยทำไมอาบ้า ไม่คืออาบ้าไปทางนี้เลย
เมื่อกี้อ่ะเนี่ยถ้ามาม่าเชื่อป๊าป๊า ไปทางนี้ ถึงเลยสะพาน มาม่าเลือกที่จะไปทางนู้น <laughs>
หนูมาลอยหนูมาตามรอยพี่เคเล่นกับพี่โจแล้วค่ะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you next time bye I love you bye See you next time please bless life for me I love you bye.